จอมเทพโอสถตอนที่ 249 ศิลาหยก ดีดีดีจริงๆ เห็นผู้อาวุโสคนนี้เป็นเพียงอากาศธาตุใช่ไหมข้าอยากจะรู้เหลือเกิน หลังจากที่ทำลายเรือนพักของเจ้าไปแล้ว ยังจะเห็นข้าเป็นเพียงอากาศอยู่ไหม เมื่อกล่าวจบ เซาหยุนก็ทำการรวบรวมพลังปราณจำนวนมหาศาล ความรุนแรงนี้แม้แต่เหล่าศิษย์โดยรอบยังลนถอยไป ดูเหมือนว่าเซาหลินตั้งใจที่จะพังเรือนพักของ Ye Yuan จริงๆ การกระทำของเซาหลินเช่นนี้ มันทำให้ศิษย์รอบข้างใจร้อนไปตามๆกัน หากพลังมันรุนแรงจนพังเรือนของ Ye Yuan ได้ แล้วเรือนที่อยู่รอบข้างของพวกเขาจะโดนลุกลงไปด้วยหรือไม่ แต่แล้วเสียงเปิดประตูก็ดังขึ้น เสียงนี้ราวกับเสียงระฆังช่วยชีวิตของเหล่าศิษย์นี้ และเมื่อประตูถูกเปิดทุกคนก็หันไปมองเป็นทางเดียวกันทันที ตอนแรกพวกเขาก็คิดว่าจะได้เห็น Ye Yuan ที่เปิดออกมา แต่ภาพที่เห็นกลับเป็นหญิงสาวในชุดสีเขียว แน่นอนว่านั่นต้องเป็นลู่เอ๋ออย่างไม่ผิดเพี้ยน เซาหยุนเก็บมือทั้งสองข้างที่รวบรวมพลังอยู่ทันที สุดท้ายประตูก็เปิดออกในที่สุด จากนั้นเขาก็กล่าวออกมาอย่างเย้ยหยันว่า ฮึ เป็นไปตามคาดก็แค่ลูกไม้ตื่นๆ คนแบบนี้จะไม่ขยับจนกว่าจะถูกตีจริงๆ แต่ลู่เอ๋อที่เปิดประตูออกมากลับไม่ได้กล่าวอะไรใดๆ นางเพียงแค่ผายมือออกไปอย่างเงียบๆเป็นสัญญาณให้เซาหยุนเข้าไปข้างใน ซึ่งท่าทางการแสดงออกของนางดูลึกลับเป็นอย่างมาก เมื่อเซาหยุนเห็นว่าลู่เอ๋อเชิญเขาเข้าไปเช่นนี้ เขาจึงหยุดกล่าวและย่างก้าวเข้าไปทันที เขามาที่นี่เพื่อแสดงให้ Ye Yuan เห็นว่าไม่ใช่เขาคนเดียวที่มีพรสวรรค์อันมากมาย เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือคนยังมียอดคน ไม่ใช่คิดว่าตนเองอยู่บนจุดสูงสุด และ จะเที่ยวหยิ่งยโสได้เช่นนี้ หากเซาหยุนให้เหล่าศิษย์แห่งศาลาโอสถรู้ว่าที่มาหา Ye Yuan เพราะต้องการที่จะประลองด้านโอสถ ชื่อเสียงของเขาคงแย่ลงไม่ใช่น้อย แม้ว่าเขาจะชนะก็ตาม การที่ผู้โสที่หาแห่งศาลาโอสถเอาชนะศิษย์แกนในแห่งหอหยุดด้านโอสถได้ มันไม่ต่างอะไรจากผู้ใหญ่รังแกเด็กเลย ดังนั้นเขาจึงมาที่นี่โดยไม่บอกให้คนอื่นรู้ว่ามาเพื่อเหตุใด แต่ก่อนที่จะคิดอะไรต่อ เมื่อตรงเข้าไปข้างในภายในห้อง เขาก็ชะงักลงและกล่าวอย่างสงสัยว่า นี่มันหมายความว่ายังไงกัน ลู่เอ๋อตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่งว่า นายน้องของข้ากำลังยุ่งอยู่การฝึกฝน คงไม่ว่างที่จะมานั่งประลองด้านโอสถกับท่านผู้โสหรอก ท่านโปรดกลับไปเถิด เจ้าเชิญข้ามาขนาดนี้แล้วแต่กลับบอกให้ข้าออกไปหรือ Ye Yuan เขาลู่เอ๋อกล่าวแทรกขึ้นมาและส่งศิลาหยกให้เซาหยุนพร้อมกล่าวว่า นายน้อยบอกว่าหากท่านได้ศิลาหยกชิ้นนี้ท่านจะกลับออกไปเอง เซาหยุนเอื้อมมือไปหยิบศิลาหยกและกล่าวออกมาอย่างเยือกเย็นว่า พยายามจะให้ปล่อยเขาไปด้วยศิลาหยกเพียงชิ้นเดียว Ye Yuan คิดว่าตนเองเป็นใครกัน เป็นเพียงเจ้านุอาณาจักรล้อมรวมวิญญาณระดับสี่แท้ๆแต่กลับกล้าเหมือนผู้อาวุโสคนนี้แถมยังเหยียดหยามด้วยการกระทำเช่นนี้อีก ลู่เอ๋อกล่าวว่า เหตุใดท่านถึงไม่ลองดูศิลาหยกชิ้นนี้ก่อนล่ะนายน้อยดูตั้งใจจะให้ศิลาหยกชิ้นนี้แก่ท่านมาก <laughs> น่าขันเข้าใจแล้วข้าขอดูหน่อยว่าศิลาเพียงก้อนเดียวจะทำให้ข้ากลับไปได้จริงๆไหม เมื่อกล่าวจบเซาหยุนก็ใช้จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของตนตรวจสอบภายศิลาหยกที่ลู่เอ๋อให้มาทันทีที่จริงแล้วแม้แต่ลู่เอ๋อเองก็ไม่ทราบว่าภายในศิลาชิ้นนี้มันมีอะไรอยู่นางเพียงแค่ก้าวออกไปตามที่นายน้อยสั่งเท่านั้นแน่นอนว่าเซาหยุนไม่เชื่อว่า Ye Yuan จะทำให้เขากลับไปได้โดยศิลาหยกเพียงชิ้นเดียว หากให้เซาหยุนคาดเดาภายในศิลาหยกนี้คงเป็นสูตรโอสถที่ Ye Yuan ตั้งใจจะติดสินบนเขาแต่อุบายเพียงแค่นี้มันก็ตื้นเขินเกินไปคิดดูว่า Ye Yuan จะสามารถซื้อใจเขาโดยใช้สูตรโอสถเพียงแค่สูตรสองสูตรเช่นนี้เพียงการท่องจำสูตรมันไม่มีวันเทียบเท่าได้กับความรู้ความเข้าใจในด้านโอสถเลยสักนิด แม้ Ye Yuan จะมีสุดยอดปรมาจารย์หรือเซียนที่ไหนแต่ตัวของเขาก็เป็นเพียงนักหลอมโอสถระดับต่ำเท่านั้นและความจริงมันก็มีเพียงเท่านั้นวันนี้เซาหยุนมาเพื่อทำให้เด็กคนนี้รู้ว่าเขาเป็นเพียงนักหลอมโอสถระดับต่ำเท่านั้น เมื่อเซาหยุนเริ่มอ่านเนื้อหาภายศิลาหยกชิ้นนี้จู่ๆสีหน้าของเขาก็แข็งทื่อไปตื้อๆเขาขมวดคิ้วด้วยความงุนงงก่อนที่จะค่อยๆเบิกตาฟางพร้อมประกายแสงที่เปล่งออกมาจากดวงตาจนท้ายที่สุดสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปด้วยความหลงไหลลู่เอ๋อที่จ้องมองเซาหยุนตั้งแต่ต้นนางก็สังเกตเห็นว่าสีหน้าของเขาได้เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือทันทีที่ได้อ่านเนื้อหาภายในศิลาหยกก้อนนั้นนาง รู้สึกทึ่งในตัวของนายน้อยอย่างมากที่สามารถทำได้ขนาดนี้ ในตอนแรกเมื่อลู่เอ๋อรู้ว่าผู้อาวุโสคนนี้จะมาทำการท้าประลองด้านโอสถกับนายน้อยนางก็ตกใจเป็นอย่างมาก ลู่เอ๋อทราบดีถึงตัวตนของระดับราชันโอสถเสมือนว่าน่าเกรงขามเพียงใดซึ่งพลังในระดับนี้มันยิ่งใหญ่กว่านายท่านของนางอย่างเย่ฮานอีกและบุคคลที่พลังเช่นนี้กำลังจะมาหานายน้อยเพื่อท้าประลอง มีหรือที่นางจะไม่ร้อนใจได้ อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ในปัจจุบันกลับไม่ใช่อย่างนั้นเลย นางยังคงยืนทึ่งในความอัศจรรย์ของนายน้อยอยู่อย่างนั้น ไม่ว่าจะผ่านไปนานเพียงใด นางก็คงเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวของนายน้อยเสมอ แม้จะไม่มีอะไรพิสูจน์ให้นางมั่นใจเลยก็ตาม ตั้งแต่อดีต ซึ่งนางก็ไม่ทราบว่าทำไม อย่างไรก็ตาม นางยังคงเชื่อเสมอว่า นายน้อยเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งแม้แต่ราชาโอสถเสมือนก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ สิ่งหนึ่งที่นางทราบดีคือ ไม่ว่าภายในศิลาหยกจะเป็นอะไร แต่มันก็ไม่สามารถหลอกราชันโอสถเสมือนตรงหน้าได้ ตอนที่นางส่งศิลาหยกชิ้นนี้ให้แก่เซาหยุน นางก็ค่อนข้างกลัวเหมือนกันว่าวิธีของนายน้อยจะไม่ได้ผล แต่เมื่อได้เห็นสีหน้าของเซาหยุนที่เต็มไปด้วยความหลงไหลเช่นนี้ นางก็โล่งใจมากราวกับเพิ่งยกหินยักษ์ออกจากอกไป ด้วยสีหน้าของเซาหยุน มันทำให้ลู่เอ๋อโล่งอกได้ทันที ว่าเขาคงไม่มาหาเรื่องนายน้อยของนางอีก ในท้ายที่สุดนายน้อยของเขาก็แข็งแกร่งที่สุดจริงๆ ภายใต้สายตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความประหลาดใจของทุกคน เซาหยุนค่อยๆย่างก้าวออกมา ในตอนที่เซาหยุนมาถึง แรงดันลมปราณของเขาทั้งดุดันและเกรี้ยวกราดราวกับจะฉีกผู้คนรอบข้างออกเป็นชิ้นๆ แต่หลังจากผ่านไปไม่ถึง5 นาที เซาหยุนก็เดินออกมาจากเรือนพักของ Ye Yuan ด้วยสีหน้าที่เป็นสุขอย่างที่สุด พร้อมกับเดินตรงไปอย่างอารมณ์ดีราวกับว่าเขาเพิ่งได้รับสมบัติล้ำค่ามา เกิดอะไรขึ้นกับผู้อาวุโสเศร้าในนั้นกัน ทั้งๆที่ ก่อนหน้านี้เขาเดือดดาลจนแทบจะฆ่า Ye Yuan ได้เลย แต่เหตุใดจู่ๆถึงได้เดินออกมาอย่างเป็นสุขขนาดนั้นกัน เจ้าถามข้าแล้วข้าจะถามใคร แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่เวลาเพียง5 นาทีจะสามารถเปลี่ยนอารมณ์จากหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนี้ได้ มันไม่เร็วเกินไปเหรอ พวกเจ้ารู้ไหมว่าเด็กใหม่ชื่อ Ye Yuan ดูลึกลับอย่างมาก เบื้องหลังของเขาเปลี่ยนไปด้วยความลึกลับที่เกินกว่าจะยังได้ มันก็จริงอย่างที่เจ้ากล่าว จะว่าไปพวกเจ้าสังเกตเห็นศิษย์พี่เฉินเซียงหรือไม่ ทั้งๆที่ กลับเข้ามานานแล้ว แต่กลับไม่ได้มาหาเรื่อง Ye Yuan เลยสักนิด ใช่แล้ว ข้าเพิ่งได้ข่าวมาเกี่ยวกับสองคนนี้ที่เพิ่งพบกันไม่นาน รู้สึกว่าทันทีที่ศิษย์พี่ เฉิงเซียงดูเหรียญตาของ Ye Yuan เขาก็เย็นแข็งเป็นหินไปทื่อๆเลย และไม่ว่าจะเป็นใครที่เรียกยังไงก็ไม่รู้สึกตัว มิหนำซ้ำยังไม่รู้ตัวเลยว่า Ye Yuan เดินออกไปแล้ว แล้วพวกเจ้าทราบไหมว่าที่ Ye Yuan ไปคฤหาสน์ผดุงดาราก็เพื่อรับภารกิจระดับ9ฮะ ไม่มีทาง แล้วเขาทำสำเร็จไหม ข้าก็ไม่รู้ อย่าว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จเลย เขา ต้องใจกล้าขนาดนั้นถึงจะรับภารกิจระดับ9เช่นนี้ โดยที่ตนมีพลังเพียงอาจากล้อมวิญญาณระดับ4แต่ผลก็น่าประจักษ์อยู่แล้ว เขาจะทำสำเร็จได้อย่างไรกันจริงไหม หลังจากที่ Ye Yuan เข้ามาในกายเขาก็แต่หมกตัวอยู่ในเรือนพักเพียงแค่บางครั้งเท่านั้น ที่จะออกไปภายนอก แต่บางครั้งที่ว่านั้นมันก็น้อยจนทำให้ทุกคนมอง Ye Yuan ว่าเป็นคนลึกลับและหลังจากที่เซาหยุนได้รับศิลาหยกชิ้นนั้นไปเขาก็ตรงไปยังห้องหลอมโอสถภายในตำหนักของตนโดยไม่แจ้งให้ผู้อื่นทราบแต่อย่างใด เหล่าผู้อาวุโสแห่งศาลาโอสถก็ยังคงเฝ้ารอข่าวของเขาอยู่ ดูเหมือนว่าการมีอยู่ของเซาหยุนได้ระเหยไปกับอากาศแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นผู้อาวุโสคนอื่นๆจึงส่งคนไปสอบถามในตำหนักปฐพีและก็ได้รับข่าวว่าเซาหยุนเดินทางมาหา Ye Yuan ครั้งหนึ่งแล้วแต่ทันทีที่เขาออกมาจากเรือนของ Ye Yuan เขาก็จากไปโดยไม่กล่าวใดๆเลย พวกเขาทั้งหมดจึงตรงไปยังตำหนักของเซาหยุนเพื่อสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่คำตอบเพียงคำตอบเดียวที่เขาได้รับมาก็คือเซาหยุนเลือกที่จะถอยออกมาจากเรื่องนี้และขอไม่ยุ่งเกี่ยวใดๆอีกแน่นอนว่าเมื่อพวกเขาทั้งหมดทราบเช่นนั้นก็โกรธกันเป็นอย่างมากจนในที่สุดพวกเขาทุกคนต่างก็ต้องถอนหายใจอย่างไร้หนทาง จุบานี่ไร้ความรับผิดชอบอย่างมากอย่างน้อยก็ควรจะแจ้งให้พวกเราทราบบ้าง ว่าจะเข้าสู่การเก็บตัว ไม่ใช่ปล่อยให้ทุกคนหลอกเก้อเช่นนี้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่อยู่เหนือความโกรธของทุกคนคือความสงสัย แม้ว่าระดับของ Ye Yuan จะอยู่สูงจริงๆแต่เขาคงไม่สามารถกำราบเซาหยุนให้กลับไปได้ทั้งๆที่ใช้เวลาเพียง5นาทีใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นกับเซาหยุนภายในเรือนพักของ Ye Yuan กันแน่ ตอนที่250เมื่อมีหนึ่งย่อมมีสองณศาลาโอสถ เหล่าผู้อาวุโสมากมายมารวมตัวกันเพื่อจะหารือเกี่ยวกับการเก็บตัวกระทันหันของเซาหยุน พวกเจ้าบอกข้าทีว่าเกิดอะไรขึ้นกับเซาหยุนที่ไปพบ Ye Yuan ในเรือนของเขาเหตุใดข้าจึงรู้สึกว่าเรื่องนั้นมันแปลกมากๆหากให้ข้ากล่าวตามหลักเหตุผลเซาหยุนคงพ่ายต่อการประลองด่านโอสถกับ Ye Yuan และมันคงทำให้เขารู้สึกอัปยศและเสียหน้าเป็นอย่างมากเขาจึงเลือกที่จะเก็บตัวอย่างเงียบๆคนเดียวแต่ที่ข้าสงสัยคือเพียง5นาทีที่เซาหยุนเข้าไปในเรือนของ Ye Yuan มันน้อยเกินฝ่าที่จะกล่าวทักทายกันจบด้วยซ้ำ ใช่เพียง5นาทีมันไม่เพียงพอที่จะงัดภูมิความรู้ออกมาประลองกันได้เลยดังนั้นพวกเขาจะประลองกันได้อย่างไรหรือไม่ Ye Yuan สามารถโค่นเสาหลินด้วยวายุทธการต่อสู้กัน ผู้อาวุโสซิงท่านคือคนที่อาวุโสในหมู่ของพวกเราแล้วท่านต้องก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำสำหรับเรื่องนี้แล้วล่ะมิเช่นนั้นพวกเราทั้งหมดจะต้องพ่ายแพ้กับ Ye Yuan เป็นแน่ เมื่อได้ยินเช่นนี้ ทุกสายตาการไปจับจ้องที่ผู้อาวุโสที่สามที่มีฝีมืออยู่ใต้โอหยางยี่เพียงคนเดียว และเขาก็คือรองหัวหน้าแห่งศาลาโอสถคนปัจจุบัน ชิงหยวนซู ในหมู่ของพวกเขาทั้งหมดในปัจจุบันชิงหยวนซูเป็นคนที่อาวุโสที่สุด และยังมีระดับพลังสูงที่สุดอีกด้วย แต่ตอนนี้ มันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องกลายมาเป็นเสาหลักให้กับทุกคน ชิงหยวนซูเป็นถึงราชันโอสถเสมือนระดับสูง และเขาเป็นผู้ที่ ยังทรงพลังยิ่งกว่าเซาหยุนที่เป็นราชันโอสถเสมือนระดับสูงเช่นกัน เพราะเขาสำเร็จระดับนี้มาก่อนเซาหยุนมาเกือบทศวรรษได้ แม้ระดับพลังของเขาจะไม่เทียบเท่าโอหยางยี่ แต่เรื่องประสบการณ์ของเขาทั้งสองใกล้เคียงกันมาก โดยเรื่องที่ Ye Yuan ที่เป็นเพียงนักหลอมโอสถ แต่กลับสามารถโค่นเซาหยุนลงได้ มันเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดอย่างมากจนไม่สามารถหาข้อสรุปได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมชิงหยวนซูจึงต้องปรากฏตัวออกมาในวันนี้ เพียงเพราะว่าเขาเป็นคนที่เคารพในตัวผู้โสสูงสุดอย่างมาก ก่อนหน้านี้ เขาจึงไม่ได้ลุกขึ้นมาคัดค้านแต่อย่างใด ชิงหยวนซูจึงหวังว่าเซาหยุนจะสามารถโค่น Ye Yuan ลงได้ แต่ท้ายที่สุดเขาไม่คิดเลยว่าเซาหยุนจะพ่ายแพ้กลับมาจริงๆ ดังนั้นเมื่อเรื่องทุกอย่างกลายเป็นเช่นนี้เขาจึงต้องก้าวออกมาเป็นหัวเรืออย่างช่วยไม่ได้ ทุกสายตาจับจ้องไปที่ชิงหยวนซูโดยความคาดหวังอย่างที่สุด จากนั้นชิงหยวนซูจึงค่อยๆลืมตาขึ้นพร้อมถอนหายใจออกมา และกล่าวว่า ข้าเข้าใจแล้ว คงถึงเวลาตาแก่คนนี้สักที ข้าจะทำลายความหยิ่งยโสของ Ye Yuan เอง ชิงหยวนซูเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างอายุมาก แม้ว่าเขาจะไม่พอใจ Ye Yuan เพียงใด แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเต็มใจออกมาแสวงหาชัยชนะ และเหยียบย่ำคนอื่นโดยเฉพาะ ผู้ที่เป็นเด็กกว่า ในขณะที่ความแข็งแกร่งของเซาหยุนจะไม่ได้ทัดเทียมกับเขา แต่ด้วยตำแหน่งผู้อาวุโสที่5และยังเป็นถึงเจ้าศาลาคนต่อไป จึงทำให้เขาคิดว่าคงเป็นเรื่องที่ง่ายในการจัดการเด็กคนหนึ่ง แต่ท้ายที่สุดผลที่ออกมากลับไม่ใช่เช่นนั้น สถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและแปลกประหลาดเช่นนี้ จึงเป็นสิ่งที่อุ่นใจที่สุดสำหรับเหล่าผู้อาวุโสทั้งหมด อย่างการเชิญรองหัวหน้าแห่งศาลาโอสถมาออกโรงเอง และตัวชิงหยวนซูเองก็ไม่มีทางเลือกเช่นกัน ทั้งชีวิตของชิงหยวนซูอยู่แต่ในศาลาโอสถมาตลอด ดังนั้นชีวิตของเขาจึงผูกพันกับศาลาโอสถแห่งนี้มาก และเรื่องนี้มันก็กระทบกับเกียรติยศของศาลาโอสถโดยตรง ดังนั้นเขาจึงต้องยอมสละชื่อเสียงทั้งหมดลงเพื่อที่จะปกป้องเกียรติของศาลาโอสถเช่นนี้ ชายที่มีอายุกว่า 200 ปี ต้องเผชิญหน้ากับเด็กวัยหนุ่มอายุเพียง 15 ปี แม้เขาจะชนะได้ แต่มันก็เป็นชัยชนะที่ไร้ยางอายที่สุด อย่างไรก็ตามหากเขาพ่ายแพ้ชื่อเสียงและใบหน้าของเขาจะพังทลายลงอย่างไม่เหลือซาก หากเป็นเมื่อก่อนชิงหยวนซูคงคิดเช่นนั้นแต่เมื่อได้ฟังเรื่องของเซาหยุน เขาก็เริ่มจะไม่คิดเช่นนั้นอีกต่อไปเขาก็เห็นตรงกับทุกคนที่ว่า Ye Yuan เป็นคนที่แปลกประหลาดอย่างมาก ในทีแรก ในใจลึกๆของผู้อาวุโส ก็กลัวชิงหยวนซูจะไม่เอาด้วยแต่เขาก็ลุกขึ้นมาและตอบตกลงเช่นนี้พวกเขาต่างลอบถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก ชิงหยวนซูไม่ใช่คนที่หยิ่งยโสในตัวเองอย่างเซาหยุนเมื่อเขามาถึงตำหนักปฐพีเขาก็เดินทางไปยันเรือนหมายเลข72อย่างเงียบๆและเคาะประตูอย่างไม่รอช้า หลังจากการมาของเซาหยุนเหล่าผู้โสแห่งสลาโอสถจึงคุ้นเคยกับ Ye Yuan ดีแล้วรวมไปถึงข้อมูลต่างๆเช่นกัน คนที่เปิดประตูออกมายังคงเป็นลู่เอ๋อคนเดิมดวงตาเล็กๆอันบริสุทธิ์ของนางได้จับจ้องไปยังผู้มาเยือนโดยสัญชาตญาณของนางเองก็ไม่ต้องการให้คนอื่นๆเข้ามา เมื่อชิงหยวนซูกำลังจะเริ่มกล่าวลู่เอ๋อก็แทรกขึ้นมาทันทีว่า ข้าขอทราบนามของท่านผู้โสคนนี้ได้หรือไม่ ชิงหยวนซูตกตะลึงเล็กน้อยก็จะกล่าวต่อไปว่า ชายแก่ผู้นี้มีนามว่าชิงหยวนซูเป็นผู้อาวุโสที่3แห่งศาลาโอสถข้า ลู่เอ๋อปิดประตูใส่ทันทีก่อนที่ชิงหยวนซูจะกล่าวจบทีแรกชิงหยวนซูตกตะลึงอย่างมากกับการกระทำของลู่เอ๋อก่อนที่จะรู้สึกโมโหจากความอับอายตามมาแน่นอนว่าการกระทำเช่นนี้มันไม่ต่างอะไรจากคนใช้เลย ผู้อาวุโสอย่างเขากลับถูกหญิงสาวนี้นางปิดประตูอัดใส่หน้าใครกันที่สั่งสอนมารยาทนางและ แม้ Ye Yuan จะมีตำแหน่งเป็นถึงผู้อาวุโสแห่งศาลาโอสถ แล้วก็ตามแต่ต้องอย่างน้อย Ye Yuan ก็ควรจะเคารพผู้อาวุโสกว่าของเขาหน่อยหรือไม่ ชิงหยวนซูง้างมือเตรียมจะทุบประตูด้วยความเดือดดาลแต่จู่ๆประตูบานนี้ก็ถูกเปิดออกทันทีอีกครั้งคราวนี้ลู่เอ๋อยื่นออกมาเพียงแค่แขนเท่านั้น ท่านผู้โสชิงใช่หรือไม่นายน้อยบอกว่าหากท่านได้อ่านเนื้อหาในศิลาหยกนี้แล้วท่านจะยอมกลับออกไปด้วยตนเอง ลู่เอ๋อกลัวว่าชิงหยวนซูจะไม่ยอมอ่านดังนั้นนางจึงกล่าวต่อว่าอ๋อท่านผู้โสเซาหยุนจากไปอย่างรวดเร็วก็เพราะได้อ่านศิลาหยกชิ้นนี้เช่นกัน เมื่อกล่าวจบเสียงปิดประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชิงหยวนซูยืนถือศิลาหยกชิ้นนี้ด้วยสีหน้าที่งุนงงไม่น้อยเขามองข้ามเรื่องมารยาทของลู่เอ๋อไปสักครู่ในทันทีตอนนี้เขาก็รู้สึกสนใจกับประโยคหลังที่ลู่เอ๋อกล่าวออกมามากกว่า เซาหยุนเข้าสู่การเก็บตัวโดยไม่บอกกล่าวใครๆเพราะศิลาหยกก้อนนี้จริงๆงั้นหรือ ด้วยระดับพลังเพียงแค่นั้นของ Ye Yuan จะมีปัญญาสลักอะไรลงไปบ้าง หากมีคนกล่าวว่า Ye Yuan ได้สลักบางสิ่งไว้ศิลาหยกชิ้นนี้ชิงหยวนซูก็คิดได้แค่เพียงสูตรโอสถทั่วๆไปเท่านั้น หรือบางทีสูตรโอสถชิ้นนี้อาจเป็นสูตรโอสถที่ทางนิกายยังไม่สามารถคิดค้นได้แต่เพียงแค่นั้นมันทำให้เซาหยุนเลือกที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับ Ye Yuan อีกต่อไปเลยงั้นหรือ สิ่งที่อยู่ภายในนี้มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยหรือ โดยไม่มีการรีรอแต่อย่างใด เมื่อคิดได้เช่นนี้ซิงหยวนซูจึงใช้จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อ่านเนื้อหาในศิลาหยกชิ้นนี้ทันที เมื่อชิงหยวนซูอ่านได้สักพักหนึ่ง เขาก็เข้าใจทันทีว่าทำไมเซาหยุนถึงเก็บตัวโดยไม่บอกกล่าวใดๆ หลังจากนั้นท่าทางและสีหน้าของชิงหยวนซูก็เปลี่ยนไปด้วยความหลงใหลที่ไม่ต่างจากเซาหยุน ผู้อาวุโส หายไปนานมากแล้วเพราะเหตุใดเขาถึงไม่กลับมาอีก ข้าก็ไม่ทราบหรือไม่ก็เป็นไปได้ว่าพวกเขาทั้งสองจะกำลังประลองดานโอสถกัน มันจะเป็นไปได้อย่างไร ระดับของผู้โสชิง เป็นถึงรองหัวหน้าศาลาโอสถ หากพวกเขาประลองกันจริงๆ การเอาชนะ Ye Yuan คงง่ายยิ่งกว่าการหายใจ งั้นเจ้าอธิบายได้หรือไม่ว่าเหตุใดเขาถึงยังไม่กลับมา จากนั้นทั่วทั้งศาลาโอสถก็ปกคลุมไปด้วยความเงียบสงัดก่อนที่พวกเขาจะหันมาสบตากันด้วยแววตาที่ไม่อยากจะเชื่อ แต่พวกเขาก็ตะโกนออกมาพร้อมกันเป็นเสียงเดียวกันว่า ว่า พวกเขาเข้าสู่การเก็บตัวไปแล้วเช่นกัน เมื่อมีความเห็นตรงกันเช่นนี้ พวกเขาจึงรีบส่งคนไปสืบอย่างไม่รอช้า และผลที่พวกเขาได้มาก็คือชิงหยวนซูได้เข้าสู่การเก็บตัวไปเรียบร้อยแล้ว เหล่าผู้อาวุโสทั้งหมดต่างอึ้งจนพูดอะไรไม่ออก สถานการณ์นี้มันผิดปกติจนเกินไปแล้ว ทั้งผู้อาวุโสที่3และที่5แห่งศาลาโอสถต่างไปหา Ye Yuan เพื่อโค่นเขา แต่ผลที่ได้ก็คือพวกเขาทั้งคู่ต่างเข้าสู่การเก็บตัวโดยไม่ได้บอกกล่าวใดๆเลย สถานการณ์เช่นนี้มันคืออะไรกันแน่ Ye Yuan มีมนต์ดำหรือคาถาอะไรกันแน่ ถึงทำให้ผู้อาวุโสทั้งสอง ต่างต้องลาถอยออกไปแบบนี้ พวกเขาคงไม่ได้โดนมนต์ดำอะไรไปใช่ไหม เหล่าผู้อาวุโสต่างเงียบโดยไม่มีอะไรจะพูดใดๆ หลังจากนั้นไม่นานก็มีผู้อาวุโสหนึ่งลุกขึ้นมา และยืนกล่าวออกมาอย่างกล้าหาญว่า ข้าจะไปหา Ye Yuan เอง ข้าไม่เชื่อว่าเขาจะสามารถลอกล่อข้าให้เข้าสู่การเก็บตัวได้ ทันทีที่กล่าวจบ เขาก็เดินออกไปโดยไม่สนใจคำห้ามปรามใดๆจากคนอื่นเลย เมื่อเวลาผ่านไปผลก็คือเขาไม่กลับมาเช่นกัน ผู้อาวุโสคนนั้นได้เข้าสู่การเก็บตัวเป็นคนที่3 เมื่อสถานการณ์กลับกลายเป็นเช่นนี้ มันก็ยิ่งสร้างความประหลาดใจให้กับผู้อาวุโสคนอื่นๆมากขึ้นไปอีก ทุกคนในขณะนี้รู้แล้วว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันผิดปกติอย่างแน่นอน หากเป็นแค่1หรือ2คนยังพอที่จะอธิบายได้ แต่เมื่อทั้ง3คนมีผลลัพธ์เหมือนกันขนาดนี้ มันยังเป็นเรื่องบังเอิญอยู่หรือไม่ แต่ทุกคนต่างก็ไม่ย่อท้อ ในอีก2วันต่อมาได้มีผู้อาวุโสอีกหลายคนที่ไปหา Ye Yuan เพื่อโค่นล้มเขา อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ของพวกเขาก็ต่างเหมือนกันหมด ทุกคนล้วนเข้าสู่การเก็บตัวโดยไม่บอกกล่าวใดๆ